Golf Star ในสัปดาห์นี้ครับอยู่กับหนุ่มน้อยวัย 9 ขวบครับที่เรียกว่าคุยสนุกมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อสิงห์ครับชื่อเล่น
แนะนำตัวสักนิดหนึ่งสิครับ
ชื่อจริงชื่อว่าเด็กชายสุภกิจนำเขตอยู่โรงเรียนสาธิตมสอองครักษ์ครับ
โอ้โห
อื้อฮือ
อยู่ปอะไรครับ
ป.4ครับ
ป.4 ห้องอะไรครับ
ห้อง3ครับ
ห้อง 3 ด้วยเด็กเรียนเก่งเลยว่างั้น
ก็ไม่ได้เก่งมากครับปานกลาง
อื้อฮือ
ฉะฉานฉะฉาน
ฉะฉาน
สิงห์วันนี้มาสัมภาษณ์ในรายการนี่รู้สึกตื่นเต้นไหมเอ่ย
ตื่นเต้นจนปวดฉี่เลยครับ
<laughs> เอาละครับวันนี้ดูแลใช่วันนี้ดูแลใช่
เออชอบ อ่ะดูแล้วใช่
เอาเป็นว่าตั้งแต่เริ่มเข้ามาแล้ว
ครับ
ดูคึกคักเลยตั้งแต่ยังไม่แต่งหน้า
อืม อืม
วันนี้แต่งหน้าไหมครับเนี่ย
แต่งครับ
แล้วมีสาวๆดูอยู่ไหม
<laughs>
แล้วมีใครรู้ป่ะวันนี้เรามาออกรายการ
อืม
รู้ครับ พ่อบอกทุกคนเลยครับ
<laughs> พ่อบอกทุกคนเลยครับ
พ่อบอกทุกคนเลย
คนที่รู้จัก
โอ้โห
อืม
ตอนนี้ปัจจุบันอายุ 9 ขวบ น้องสิงห์เริ่มเล่นกอล์ฟมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับพ่อ
อ่า6ขวบครับ
แล้วทำไมถึงเลือกกอล์ฟอ่ะ
สาเหตุที่เลือกกอล์ฟจริงๆแล้ว เริ่มต้นเลยเนี่ยคืออะไรก็ได้
อืม
ให้เล่นกีฬา
ครับ
ให้เล่นกีฬาเริ่มต้นเขาจากฟุตบอลก่อนที่มันง่ายใกล้ตัวแต่เอาเข้าจริงๆเลยเขาจับไม้กอล์ฟตั้งแต่3ขวบ
อืม
อืม
ควบคู่มา
ครับ
กับฟุตบอล ทีเนี้ยจุดเปลี่ยนเลยที่ลงกอล์ฟ100%เลยอะครับก็คือ ช่วงโควิด
อืม
โควิดลง academy ฟุตบอล
อืม
ทีนี้ติดโควิดกันหมด แล้วทีนี้ก็ academy ก็ปิดไป
อืม
ทีนี้เขาก็ด้วยความที่เขามีเหมือนว่า จับไม้กอล์ฟเล่นอยู่แล้วก็เลย ระหว่างรอคุณพ่อคุณแม่เลิกงานที่สวนอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เขาจะซ้อมกอล์ฟก็เหมือนกับ
หัวเล่นๆน่ะ
เราเรียก
หวนเล่น
หัวแบบ
ว่าหวด
อืม
ใช่ครับ
เหมือน
น่า
แกว่งๆไปใช่ครับ
เอา ครับ
ทีนี้ก็เลยแบบเวลาเราไปซ้อม drive
ครับ
ก็เขาก็ไปด้วย เขาก็เหมือนกับซึมซับ แล้วที่จุด ทำให้เขาอยากจะเล่นแบบจริงๆจังๆเลยก็คือเขาวันนั้นไปเที่ยวแล้วก็ ผ่านสนามกอล์ฟ Dynasty ที่เขามีการจัดแข่งอยู่ของโปรพีของTGA
ครับ
อืม
ภาคกลางใช่ครับก็เลยไปดูกันเห็นมีเด็ก
อืม
อ่า
ๆทีนี้เขา
ก็เรียกว่าผ่านไปเลยแวะเข้าไปชม
ไปชมครับแล้วทีนี้โปรพีก็เลยพาไปชมบรรยากาศ
อืม
อ๋อนี่เป็นจุดเริ่มต้น
อืม
จุดเริ่มต้นที่ใหญ่มากเลยครับเป็นค่อนข้างที่จะแบบ เป็นแรงบันดาลใจเขาเลยแล้วเขาก็เลยพูดขึ้นมาคำว่า
อืม
ผมอยากแข่งมั่ง
ครับ
อืมอะไรอะไรอะไรวันนั้นที่โปรพีพาไป
ใช่
ทำให้น้องสิงห์รู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากแข่งกอล์ฟอ่ะ
คือ ถ้าคือ นักเวลาตีกอล์ฟอะครับ เวลาเราตีอะมันไม่เหมือนฟุตบอลฟุตบอลมันจะออกแค่ขา
อืม
มันต้องวิ่งแล้วมันก็เหนื่อยมากเพราะว่าสนามฟุตบอลมันตั้ง100หลาแล้วต้องวิ่งตลอดเวลา แต่กอล์ฟมันเดินแล้วมันก็ได้กำลังขาแล้วก็กำลังแขนด้วยครับ
โอ้แต่กอล์ฟมันเดินไกลนะ
อืม อืม
ฟุตบอลมันอยู่ใกล้ๆแคบๆนะ
สนาม สนามฟุตบอลเมื่อกี้สิงห์บอกว่าความยาวมัน100หลา
ประมาณนี้
อืม
แล้วสนามกอล์ฟ18หลุมกี่หลา เป็นผาเจ็ดหกเจ็ดพันหลาเลยนะ
เจ็ดเออ ถ้าตีแท่นโปรนี่7,000กว่าหลาแล้วนะ
โอ้สนามกอล์ฟกี่สนามไอ้สนามฟุตบอลกี่สนามอ่ะ
แต่ว่าฟุตบอลมันวิ่งใช่ไหมครับ
อืมใช่ไหมฟุตบอลมันวิ่งมันวิ่งขึ้นวิ่งลงอ๋อ
ผมขี้เกียจวิ่ง
อ๋อสรุปขี้เกียจวิ่ง
<laughs> ชอบเอ้ยชอบอ่ะผมทำไมนะครับขออีกที
<laughs>
ขี้เกียจวิ่งครับ
ผมขี้เกียจวิ่งครับผมเดินนะผมชอบเดิน
โอเคกอล์ฟกอล์ฟไม่ต้องวิ่ง
กอล์ฟไม่ต้องวิ่ง
อ๋อ
อืม
แล้วปัจจุบันนี้สิงห์เขาเรียกอะไรนะมีการ เอากอล์ฟเข้ามาเป็นชีวิตจิตใจเลยไหมหรือ
อืม
ยังรักฟุตบอลอยู่บ้าง
ตอนนี้ ก็ตอนเที่ยงถ้าเกิดไม่มีอะไรทำก็เล่นบอลกับเพื่อนครับ
อ๋อ
แต่ตอนนี้รักกอล์ฟแล้วครับ
อืม
ก็คือเที่ยงก็ยังเล่นบอลอยู่
อืม
ครับ
อืมอืม
<laughs> แล้วเย็นก็ยังเล่นบอลไหมครับ
ไม่ครับไปซ้อมแล้ว
ไม่
ก็อยู่โรงเรียนกับเพื่อนไงมีเพื่อนก็ยังใช่ไหม
อ๋อ
เพื่อนเพื่อน
เล่นฟุตบอลบ้าง
อืม
เพื่อนชวนมาเล่นแต่ผมปฏิเสธเพราะผมต้องรีบไปซ้อมครับ
อืมโหเป็นไงเย็นเพื่อนชวนไม่ต้องไปรีบไปซ้อม
โอ้โห นี่ใช่เลย แล้วซ้อมอยู่ที่ไหนบ้างครับตอนนี้
ที่พามวอเตอร์มิลแล้วก็สนามกอล์ฟเขาชะโงกครับ
ที่พามวอเตอร์มิล พักอยู่ที่ไหนครับคุณพ่อทำไมถึงไปซ้อมแถวนั้นน่ะ
อยู่ธัญบุรีครับคลอง11อา
ธัญบุรี
ธัญบุรีคลอง11
ก็คือถ้าไปตรงนั้นก็คือคลอง15
14 15
14-15 16
14 15
วอเตอร์มิลเนี่ยคลอง15
อาโรงเรียนอยู่คลอง16
อ่า
โรงเรียนอยู่คลอง16
อ
อ๋อ
โรงเรียน
า
ก็คืออยู่ในโซนนั้น
อยู่ในโซน
โซน
แล้วก็คือพูดง่ายๆว่าหลังเลิกเรียนคุณพ่อจะมีหน้าที่ไปรับเพื่อไปซ้อม
เพื่อไปซ้อมกอล์ฟ
ทุกวันไหมเอ่ย
ทุกวันเลยครับ
อืม
โอ้โห ทุกวัน
จริงๆเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ได้ใช้แค่ความ พยายามหรือความทุ่มเทของลูกฝ่ายเดียวนะผู้ปกครองก็สำคัญมากๆก็ต้องทุ่มเทเช่นเดียวกัน
ครับ อืม
โอ้โหต้องไปรับไปส่งทุกวันเพื่อไปซ้อมกอล์ฟเพื่อนชวนเตะบอลตอนเย็นไม่เตะ
อืม
ครับ
สิงห์บอกเราไม่เตะบอลเราจะไปทำอะไร
รับกอล์ฟ
อ๋อนึกว่าเราจะไปกินหมูกระทะ
เฮ
เฮ้ย้
<laughs>
แฮ่ชอบอ่ะ
นี่เห็นอย่างนี้นี่เรียกว่าผลงานไม่ธรรมดา
อืม
ชนะมากี่รายการแล้วครับสิงห์
รวมที่สามที่สองไหมครับ
รวมหมดเลยจำได้ด้วยเหรอครับ
โอ้
20แชมป์ครับ
อือหือ
20รายการที่ชนะ ที่ขึ้นทั้งที่หนึ่งและที่เป็นแชมป์เลย
ที่แชมป์
ที่แชมป์อันดับหนึ่งเลย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห มันเยอะมาก
จำไม่ได้เลยครับ
โอ้โห
อ๋อนึกว่าตอบสองครับ <laughs>
สอง <laughs> อืม
โอ้มีหลายแชมป์ จำได้ไหมรายการแรกที่เราลงแข่งขันเนี่ยรายการอะไรเอ่ย
รายการ จำไม่ได้แล้วว่ามันผ่านมาหลายปีแต่ที่จำได้ก็คือ เขาตีพาร์3 9หลุมครับ
Step Up ของโปรเชา CGA
อืม
อืม
แต่เมื่อกี้สิงห์บอกแม่จำไม่ค่อยได้ครับผ่านมาหลายปีเอ๊ะพี่
อา <chuckles>
หันไปดูอีกทีนึง
2-3 ปี <chuckles>
3 ปีเพิ่งเล่น 6 ขวบเริ่มแข่งตอนนี้9 ขวบ
อืม
แม่เรียกว่าเอาเป็นว่าแต่ละรายการนี่ เอางี้ดีกว่า Step Up คือรายการแรกที่ลงแข่งขันเป็นแชมป์คลาส
อืม
FB
คลาส FB ครับ
อืม
ครั้งแรกก็เป็นแชมป์
ก็คือผม คือหลุมแรกกับผมก็ eagle แล้วเพราะว่าผมพลังเยอะผมก็เลยตี driver ไปเกือบอยู่ขอบฟิน
อืม
ผมก็ putt ไปประมาณระยะ20 หลาแล้วจากนั้นมันก็ลงแล้วผมก็ได้ eagle
โอ้โหสตาร์ทด้วย
โอ้โห
eagle แล้วจบกี่ under ครับหมายนั้น
จบจบบวก2ครับ
อ้าวไม่ under จบบวกสอง <laughs> แล้วตอนนี้น้องสิงห์คิดว่าลูกอะไรที่น้องสิงห์
ครับ
เก่งที่สุดครับ
อืม
ได้ครับ
drive เหรอครับ
drive ไกลเหรอครับ
ครับ
drive เท่าไหร่ครับตอนนี้ระยะ
230ครับ
ฮะ
9 ขวบ
9 ขวบส
230
ครับ
ตายแล้วผมว่าผมเลิกเล่นกอล์ฟแล้วดีกว่า
โอ้โหนี่โปรใครเป็นคนสอนครับตอนนี้
โปรหมากครับ
โปรหมากไหน
ประมาณ
รณชัยจำนงครับ
อ
รณชัยจำนืงโอ้โห
ม
ที่คุณพ่อเขาชื่ออามนตรีไหมใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โห
โอ้โห
โปรหมากโปรหมากแล้วก็เป็นอดีตทีมชาติไทยด้วยนะแล้วก็เป็นโปรเอเชียนทัวร์ด้วยโปรหมาก อ๋อเรียนกับพี่หมาก แล้วได้ไกลกับพี่หมากยัง
ยังครับ
อ๋อยังนะยังได้ไม่ไกลกว่าโปรหมาก
เดี๋ยวเริ่มใกล้เคียงแล้ว
แต่เริ่มใกล้เคียงก็ธรรมดาที่ไหนอ่ะ
โอ้โหโปร
โอ้โห
<laughs> ตอนนี้เอาละ
เอาละ
ไม่ธรรมดา
มีขิงแล้วมีขิงโปรตัวเองซะแล้ว
ถ้าอย่างนี้ลูกที่ชอบที่สุดก็คือลูก drive ใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
แล้วลูกอะไรที่
ที่ จะไม่แล้วลูกอะไรที่ตัวเองคิดว่าตัวเองควรปรับปรุงที่สุดอ่ะ
อ่า
มี2อันครับ
ครับ
ครับ
คือ approach กับ putt ครับ
approach กับ putt
approach กับ putt
อืม
แล้วให้เวลาซ้อมในแต่ละวันเนี่ยเป็นคำถามที่ถาม ทุกคนเลยว่า
อืม
ใน7 วัน1 สัปดาห์ ตารางซ้อมของตัวเองเป็นยังไงบ้างครับในอายุ9 ขวบของสิงห์
สามวันแรกคือจันทร์ถึงพุธผมจะออกรอบที่เขาชะโงกครับ
ฮะเอาไม่ไปเรียนหรอ
แล้ว เรียนครับแต่เลิกบ่าย 3แล้วก็ไปครับ
อืม
ก็อาจจะเจอเพื่อนที่ตีกอล์ฟด้วยเป็นเพื่อนร่วมชะตากับผมด้วย
อ่า
เพื่อนร่วมชะตา
<laughs>
<laughs> เออ
เป็นเพื่อนร่วมชะตา
ชอบผมชอบอ่ะผมชอบ
คือไปเจอกันร่วมชะตากันที่ช่วงเย็นด้วยกัน
อ่าอ่าอ่า
ก็คือตอนเจอกันตอนป.1เขาก็ส่ง mini heart ให้แล้ว
อืม
อื
อ๋อ
มเอ้ยผู้หญิง
ผู้ชาย
เอ้
อืม
เอ้ย
ยมี mini heart ด้วย
แล้วนี่คุณพ่อคือ
ครับ
routine คือจันทร์พุธศุกร์เนี่ยต้องออกรอบตลอดนะครับ
ก็จะเราจะได้9หลุม
อืม
จะได้9หลุมจันทร์พุธศุกร์โดยเฉลี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะอยู่ประมาณ3วันถึง4วันที่จะออกรอบแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีซ้อมชิปพัต
ครับ
ใช่ครับแต่ช่วงนี้ก็จะ แบ่งเป็นวันที่จะซ้อมพัตเลยก็คือตอนนี้จะให้น้ำหนักกับเรื่องของการซ้อมพัตเยอะหน่อย
อืม
ใช่ครับเพราะว่า จาก step ที่เขาเรียกอะไรอะที่เรียนกับโปรมาที่โปรมาให้ไว้ก็คือโปรจะให้ตอนนี้จะให้ตีไกลไว้ก่อน
อืม
แล้วตอนนี้ก็เข้ามา improve เรื่องพัตกัน
อืม
ณปัจจุบันนี้ครับก็จะได้แบบฝึก การซ้อมพัตมาเยอะ
อื
ใช่ครับ
ม
โดยโปรก็จะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอโปรแต่ก็โปรก็จะใช้วิธีการสอนคุณพ่อ
แล้วค่อยไปถ่ายทอด
กับน้องใช่ครับก็จะเป็นลักษณะนี้
อืม
อ่า
ครับในการ เรียนกับโปรมาใช่ครับ
อืมแล้วหลังจากวันอื่นยังไงครับหลังจันทร์พุธและพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ก็คือพฤหัสศุกร์ก็คือไดครับเสาร์อาทิตย์ก็คือชิปกับพัดครับ
เสาร์อาทิตย์คือชิปกับพัด
ครับ
อืม
อ๋อก็พูดง่ายๆว่ากลายเป็นออกวันธรรมดานะก็ต่างกับเด็กบางคนที่
อืมอืม ไปออกเสาร์อาทิตย์
อืมคือต้องบอกด้วยความที่ตำแหน่งทำเลที่อยู่
อ่าด้วย location บ้าน
location เนี่ย
ครับ
มันสำคัญเหมือนกันนะถ้าเทียบกับ
ครับ
น้องๆที่อยู่ในเมืองที่ต้องเจอรถ
อืม
ใช่
ติดอันนี้คือเลิกเรียนปุ๊บไปละก้าวหลุมได้เลย
อืม อืม
แล้วไปซ้อมสนามที่เรียกว่า เขาเรียกอะไรนะเป็นสนามอีกหนึ่งสนามนะ
สนามหิน
ที่เราชอบพูดว่า
ของเมืองไทยเลยเนี่ยเขาชะโงก
เออ เป็นสนามเก่าแก่แล้วก็มีความยากในตัวอยู่แล้ว
อืม
อืม
ต้องมีวางแผนหญ้าก็ไม่ใช่แบบโอ้เจอสภาพลอยๆทุกลูกก็ต้องเจอสภาพที่มัน
อ่าไม่
จะโยนอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้อง chip and run บ้าง pitch บ้างใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่แล้วบอกว่า ไม่ชอบ เกมพัดต้องพัฒนาแล้วเขาชะโงกมันพัดยากไหมอะลูกได้ยินมาเนี่ย
ใช่ครับหลุมสองนี่แบบอื้อหืออย่างกับหัวหินคือพัดไปใช่ไหมครับ
อืม
ขนาดขนาดเพื่อนผม พัดสองหลายังไม่ลงเพราะว่าลูกหลุมสองครับมันเป็นแบบนี้มัน slope แบบเยอะมากครับ
หลุมสองพาอะไรครับพาห้า
อ่า
พาห้าครับ แต่ถ้าเกิดเลยไปนี่คือแบบอื้อหือปวดหัวเพราะว่า เราไม่รู้ว่าจะเล่นเราแค่รู้เราจะตั้งใจว่า เราต้องแบบลูกลอยเข้าไปแต่ลูกลอยมันของผมมันตียาก แล้วมันต้องตกขอบกรีนแล้วก็ให้มันวิ่งลงไปครับ
อื้อหือเล่าเป็นฉากๆเลยนะ
อืมหืม นี่นี่นี่ทำ
มี
layout จำช็อตลูกไหนต้องเล่น
มีจินตนาการ 9หลุมในเขาชะโงกตีดีสุดสกอร์เท่าไหร่ครับ
ไม่ได้นับครับ
อ้าว ไม่ได้นับเหรอครับ
แต่
แล้ว
ดูผลงานครับ
อ๋อ
อืม คือเห็นว่า เรียนอยู่ที่สาธิต ซึ่งสาธิตเนี่ยเขาก็จะมีกีฬาสาธิตสามัคคีกันอยู่ทุกๆปี นี่โปรไฟล์นี่เมื่อปีที่แล้วสาธิตสามัคคีปีที่แล้วธันวา67ได้ชนะเลิศประเภทบุคคลชนะเลิศประเภททีม
อืม
และที่สำคัญนี่พูดให้มันแบบอินเตอร์นิดนึง MVP นะครับคุณ
อ่า
นักกีฬาดีเด่นนะ MVP นะ
MVP ของโรงเรียนด้วย
อื
MVP ของทัวร์นาเมนต์กีฬาสาธิตที่
ม อือฮึ
อืม
สาธิตทั่วประเทศมารวมแข่งได้ MVP ในประเภทกอล์ฟ
ครับผม
โอ้โห
คือผมครั้งนั้นผมทำลายสถิติกีฬาสาธิตด้วยครับแล้วก็ของโรงเรียนด้วย
อือหือ
อืมไม่ได้โม้นะ
ผม
ไม่โม
ไม่ โม้นี่เรื่องจริง
สกอร์ผม
เท่าไหร่ครับ
-14 under ครับ
14 under 2 วัน
ครับ
ที่สนามไหนครับ
วินเซอร์ครับ
วินเซอร์
โอ้โห14 under เลยอะครับ
ครับ
โอ้โหนี่สกอร์วันแรกตี64วันที่2ตี66
คุณพ่อได้ไปไหมทัวร์นาเมนต์นั้น
ไปครับ
เป็นไงบ้างฮะ
ก็ เขาค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไรเป็นแมตช์ที่เรา แมตช์อีกแมตช์หนึ่งที่เรา จุดเปลี่ยนที่เราจะต้อง 100% แบบทุ่มเทให้เขาเลยก็คือก็เป็นแมตช์ที่เราปล่อยให้เขาตีเองเราไปในฐานะ โคช
อือฮึ
แต่ว่าเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรสามารถติดตามเขาไปได้
อืม อ๋อทัวร์นาเมนต์ทั่วไปนี่คือด้วยวัยนี้ยังสามารถแบกถุงให้ได้หรือ
ทัวร์นาเมนต์นี้ก็คือให้เขาจัดการของเขาเอง
คือเล่นเอง
อืม
เล่นเองใช่ครับก็เลยเห็นพัฒนาการเขา
อืม
เพราะว่า เขาจัดการทั้งการ plan เกมเอง
อืม
2วันนั้นก็คือปล่อยให้เล่นอิสระก็เลยทำให้รู้สึกว่าพัฒนาการกับinner ในการเล่นของเขาค่อนข้างที่จะสูง
อืม
ใช่ หลังจากแมตช์นั้นมาก็ มุ่งมั่นกัน
บางทีต้องบอกว่าทัวร์นาเมนต์ด้วยวัยเนี่ยตั้งแต่ผู้7
ใช่ครับ
ขวบรุ่นเล็กๆมาเนี่ยบางที ในแต่ละรายการบางทียังให้คุณพ่อคุณแม่ไปช่วย
ส่วนใหญ่เราจะเห็นคุณพ่อเป็นแคดดี้แหละ
คุณพ่อคุณแม่ช่วย
ครับ
อืม
ยังช่วยดูแลอยู่ไปเป็นแค
อืม
ครับ
ดดี้ช่วยนู่นช่วยนี่แต่ว่าพอมาทัวร์นาเมนต์นี้เหมือนปล่อยลองให้เล่นเองแล้วด้วยทัวร์นาเมนต์เขาก็คงจะบีบบังคับไม่ได้ให้คุณพ่อแม่ออก
อืม อืม
มันกลายเป็นน้องเนี่ย
ใช่ครับ
เห็นพัฒนาการที่มัน คือเรียกอะไรเร็วขึ้นเรียนรู้ดีขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็เรื่องของการควบคุมอารมณ์
อืม
โดยปกติอะอย่างเด็กวัยเนี้ยเวลาเขาพลาดเนี่ยเราจะเห็นเขาร้องไห้เห็นเขาเสียใจอะไรเงี้ยครับแต่อันนี้เขาเหมือน เขาเรียกอะไรสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้พลาดปุ๊บไม่เป็นไร
อืม
ตั้งใจทำใหม่
ครับ
ตั้งใจทำใหม่
แต่
ใช่ครับ
ที่จริงก็เมื่อก่อนก็ร้องไห้ประจำครับแต่สาเหตุที่ผมไม่ได้ร้องไห้ก็คือไปกอดแคดดี้สวยๆครับ
อืม
อืมนี่ทำไมทำเหมือนอาภาเขาเลยล่ะครับ อื
<laughs> แม่ดูจากอันนี้ไปไกลอันนี้ไปไกลแน่นอนไปไกลแน่นอน
ม อันนี้ไปไกลอันนี้ไปไกล อันนี้เป็นคนมี character นะนี่คนนี้เป็น
อ่า อันนี้คือความ เชื่อมั่นในตัวเองสูงกีฬากอล์ฟนี่สำคัญต้องมีความมั่นใจกล้าพูดกล้าแสดงออก
ใช่ ถูก ถูกต้อง
เลือกแคดดี้เองนะ
นี่ เลือกแคดดี้เองด้วย
อื
<chuckles>
มเอาแล้วพ่อ
แล้วคุณพ่อเลือกไหมส่วนใหญ่พ่อไปเลือก
ไม่
พ่อไม่ได้เลือกพ่อโทรจองไว้
เอา ถามนี่คุณพ่อตอบก่อนเลยกลัวคุณแม่ว่า
อืม
<laughs> คุณพ่อเลือกบ้างไหมครับ
ไม่เลยครับแค่พูดว่า ขอแคดดี้สวยๆไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่งแต่ขอหน้าตาดีเอากำลังใจไว้ก่อน
อันนี้ใครอันนี้สิงห์พูดหรือคุณพ่อ
อ๋อ
ผมครับ
อ๋อเกือบค่ะเกือบพ่อมาเกือบได้
อ๋อ น่ารักน่ารักนะ
<laughs>
ใช้ได้
เป็น
ใช้ได้เป็น
แน่
สาเหตุที่แมตช์กีฬาสาธิตครั้งนั้นผม14 under ได้ไม่ใช่แบบ ผมตีไปแล้วต้องโยนเข้าแล้วสวยๆนะครับ แต่ผมตี one on เกือบทุกหลุมครับ ก็หรือซ้ายหรือขวาครับ
นะ
<laughs>
แต่ลูก approach ผมหนักกว่าเดิมครับเพราะว่า มีหลายลูกที่แบบบางทีก็ฉึกบ้างบางทีก็ top บ้าง
อืม
เพราะว่าผมใช้เหล็กปกติผมใช้ เหล็กของพี่ ที่โรงเรียนครับ แล้วเป็นเหล็กผู้ใหญ่เป็นเหล็กฟอสครับ
อืม อืม
อืม
ก็เรียกว่าถือว่าเป็นหนึ่งนักกอล์ฟที่เรียกว่าน่ารักด้วยแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองสูง
ใช่ ซึ่งอย่างที่โปรพาบอกจริงๆเป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งไม่ว่าจะเรียกว่า
เออ
กีฬาอะไรก็ตาม
อืม
การมีความเป็น ตัวของตัวเองมีความมั่นใจในตัวเอง ที่สูงแบบนี้เนี่ยดี
อ่าดีมาก
ดีมาก
ไอดอลในวงการกอล์ฟ
อ่า เอาเอา
ใครครับ
เอาต่างชาติก่อน
สัญชาติคือลอรี่และไทเกอร์วูดครับ
เพราะว่า
เขาตีไกลแล้วผมก็ชอบคนตีไกลแล้วก็ถึงแม้แต่ลอรี่เขาไม่ค่อยแม่นเรื่อง
เออ
approach แล้วก็ชิปแล้วก็ putt แต่ไทเกอร์วูดนี่คือตำนานเลยครับ
อืม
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 ละเอียดเลยตำนานมาก
แล้ว แหมนี่ก็ไม่น่าเล่น <laughs> ตำซะละเอียดเลยตอนนี้ขาข้างหนึ่งละเอียดแล้วไทเกอร์
<laughs>
อืมอ้าวเราไม่ชอบดิชัมโบเหรอ่ะดิชัมโบตีไกลสุดเลยนะ
ที่แชมพูผมไม่รู้จัก
อ๋อไม่
อ๋ออ้าวแล้ว
แต่
รู้จัก
มี
ผมไปเจอคลิปหนึ่งมาใน YouTube
ครับ
ครับ
คือเขา มีคนหนึ่งเขาตีแบบอย่างกับไทเกอร์ผสมลอรี่
อืม
คือเขาตี
เออ
driver ได้400หลา
เขาชื่ออะไรฮะ
อืมเขาคนนั้นคือ
ไม่
ไม่รู้อ้าว
อ้าว
รู้แต่ที่รู้คือ เขาตีไกลกว่าลอรี่และไทเกอร์แล้วก็คนที่ลุงพูดแล้ว
อ๋อไอดอลที่ชอบคนไทย
คนที่ลุงพูดเอาเป็นลุงแล้วฮ่า อ่ะ คนไทยล่ะ
โปรช้างครับ
โปรช้างธงชัยใจดี
ครับ
แล้ว
มีอีกไหม
มีอีกไหมเอ่ย
คนไทยมีใครอีก
ผู้หญิงได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
ผู้หญิงก็โปรจีนครับ Jeeno
อืมอืม
Jeeno ทิติกุล อ๋อนี่เพิ่งคว้าแชมป์ด้วย
อืม
ได้ดูป่ะครับได้ติดตามไหมเอ่ย
ได้ติดตามครับ
ติดตาม แล้วเราคิดว่าหลังจากนี้ไปเราจะไปถึง อาชีพถึงโปรจะไปถึง PGA ทัวร์ไหมครับ
ถึงครับ
อืมความฝันอะเป้าหมายในเกมกีฬากอล์ฟของ
อ่ะ
น้องสิงห์ ที่ตั้งเป้าไว้ข้างบนเลย
คือได้ติดทีมชาติแล้วได้ไปเล่นที่ PGA ทัวร์ครับ
ชัดเจนชัดถ้อยชัดคำ
โอ้โหชัดถ้อยชัดคำได้ติดทีมชาติและได้ไปเล่นใน PGA ทัวร์จำชื่อไว้นะครับท่านผู้ชม ชื่อว่า
ชื่อว่าเด็กชายสุภกิจนามเขตครับ
ชื่อเล่นชื่อ
สิงห์ครับ
สิงห์
เดี๋ยวหวังว่าในอนาคตไม่ไกลถ้าคุณอายังมีแรงได้บรรยายกีฬาอยู่ จะได้เอ่ยชื่อน้องสิงห์ในทัวร์นาเมนต์ระดับโลก
จะรอ ช่วงท้ายคุณพ่อ อยากจะพูดคุยอะไรกับคุณพ่อแม่ผู้ปกครองสักนิดนึงไหมครับที่เรียกว่าอาจจะดูรายการอยู่แล้วอยากจะแหมพาลูกๆมาเล่นในเกมกอล์ฟเหมือนกัน
ครับผมสำหรับของเกมกอล์ฟของเยาวชนนะครับอันดับแรกเลยที่ จากของน้องสิงห์นะครับแล้วก็พยายามจะอยากจะแชร์ก็คือว่า
ครับ
ในวัยเด็กอย่างเงี้ยครับอยากให้เขาเล่นนั้นมีความสุข เราจะเจอ แม้กระทั่งกับตัวเองเหมือนกัน
ครับ
เราไปคาดหวังกับลูกๆเยอะเด็กๆอย่างเงี้ยเยอะว่าทำไม ตีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาเราจะได้เจอเวลาแข่งเราจะเห็นเยอะๆแม้กระทั่งตัวเราเองเพราะฉะนั้นเราเหมือนเราเอาความคาดหวังของเราไปใส่ลูก
อืม อืม
นั่นหมายความว่า มันเหมือนเป็นการทำร้ายเขา อีกฝั่งหนึ่ง ทีนี้ของเด็กพวกตรงนี้เนี่ยอยากจะให้เขาเล่นให้มีความสุขเล่นให้สนุก แล้วเขาก็จะทำได้ดี ใช่ครับ แต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือวินัย ในการฝึกซ้อม
อืม
นะครับแล้วก็เรื่องของอยากให้แพ้ให้เป็นด้วย ก็จะชนะไม่อย่างเดียวเลยไม่ได้แต่อยากให้แพ้ให้เป็น คำว่าแพ้ให้เป็นก็คือหมายความว่าจะได้เก็บสิ่งที่ผิดพลาด มาแก้ไข มาฝึกซ้อมมาปรับปรุงในแมตช์ต่อไป ด้วยเหตุที่ว่า ถึงแม้ว่าเราจะได้แชมป์ในวันนี้ หรือไม่ได้แชมป์วันนี้แต่พรุ่งนี้ก็ยังมีเสมอ ใช่ครับ
เรียกว่าเป็นข้อคิดของคุณพ่อนะครับ
ยังมี
ครับ
น้องสิงห์ท้ายแล้วมีอะไรจะพูดกับแฟนๆที่ตามเชียร์น้องสิงห์หน่อยไหมครับ
ถ้าเกิดรักผมจริงมาติดตามใน IG และ Facebook นะครับ
ติดตามใน IG Facebook มี
อืม
ชื่ออะไรยังไงบ้างไหม
มีชื่อครับผมตั้งชื่อ IG และ Facebook ตัวเองว่า สิงห์สุภกินครับ
โอ้โหเรียกว่าเป็น
อืม
หนึ่งเทปนะที่รู้สึกว่า
อืมอืม สนุกสนาน
คุยสนุกสนานแล้วก็เป็นน้องที่น่ารักมากนะครับน้องสิงห์วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับน้องสิงห์และคุณพ่อนะครับที่
ขอบคุณ
เรียกว่ามา
ขอบคุณ
ครับ
พูดคุยในรายการเชื่อว่าจะเป็นหนึ่งคนที่เราจะตามเชียร์นะครับ
ครับ